ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อถนนพระรามที่ 1 กันค่ะ ถนนพระรามที่ 1 เดิมมีชื่อว่าถนนปทุมวัน ด้วยเส้นทางของถนนต้องผ่านวังสระปทุม เป็นถนนที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2462 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เปลี่ยนชื่อถนนปทุมวันมาเป็นถนนพระรามที่ 1 เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงเรื่องราวจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในขณะทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ในสมัยกรุงธนบุรี พระองค์ได้ใช้เส้นทางดังกล่าว เสด็จพระราชดำเนินผ่านเมื่อครั้งยกทัพกลับจากราชการที่เขมร เพื่อเข้ามาปราบจลาจลในกรุงธนบุรี ในปลายรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยผ่านเส้นทางถนนพระรามที่ 1 ตรงสะพานยศเส อันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางบนถนนพระรามที่ 1 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างสะพานโค้งยาวต่อจากสะพานยศเสขึ้น เพื่อไปจรดถนนพระรามที่ 1 ข้ามทางรถไฟ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามสะพานใหม่นี้ว่า สะพานกษัตริย์ศึก เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อของถนนพระรามที่ 1 ทั้งนี้ในการสร้างสะพานกษัตริย์ศึกยังถือได้ว่าเป็นรูปแบบของการสร้างสะพานที่มีลักษณะเป็นสะพานลอยแห่งแรกของไทยอีกด้วย